ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือว่า TCELS จับมือกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือววนะครับรวมไปถึงพันธมิตรศูนย์ทดสอบความปลอดภัยผลิตภัณฑ์ สุขภาพ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยการสนับสนุนจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญจาก Department of Standard Malaysia and University Kebangsaan มาเลเซีย ในการพัฒนาบุคลากรด้านชีววิทยาศาสตร์ เพื่อรองรับการทดสอบความปลอดภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยเฉพาะรองรับการทดสอบความปลอดภัยของยาและวัคซีนโควิด -19 เป็นการพัฒนาบุคลากรและรองรับการยกระดับมาตรฐานห้องปฏิบัติการ เพื่อทดสอบความปลอดภัยผลิตภัณฑ์ในประเทศไทย ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นถึงระบบการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของประเทศไทย ที่สามารถให้การรองรับผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพ ให้เป็นที่เชื่อมั่นจากทั่วโลก โดยดร.ศิรศักดิ์เทพาคำครับรองผู้อำนวยการของ TCELS กล่าวว่าโควิด -19 ถือว่าเป็นเหตุการณ์ระบาดที่ทั่วโลกต้องช่วยเหลือในการหาทางป้องกันและรักษา โดย OECD Good Laboratory Practice นั้นเป็นกระบวนการที่จะรับรองว่ายาหรือวัคซีนเหล่านั้นมีมาตรฐานในการตรวจรับรอง และมีการเชื่อมั่นว่ามีความปลอดภัยตามกระบวนการของ OECD Good Laboratory Practice ทั้งยังเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การผลิตบุคลากรและสร้างความเชื่อมั่น รวมถึงการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างหลากหลาย บนพื้นฐานของการนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาร่วมพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุด จากสิ่งที่ประเทศมีอยู่ ประเทศไทยมีกระบวนการที่ได้รับความเชื่อมั่นนะครับจากทั่วโลกตามยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อความมั่นคงทางยา วัคซีน มั่งคั่งจากธุรกิจสืบเนื่อง และมีความยั่งยืน ส่งต่อไปยังลูกหลานเป็นไปตามนโยบาย Thailand 4.0 ด้วยวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีครับ
ได้เร็วยิ่งขึ้นครับ ถ้าเผื่อเราผ่านมาตรฐานตรงนี้ปุ๊บ ไม่ว่าจะทดสอบในที่ใดเนี่ยต่างประเทศก็สามารถจะยอมรับยาที่พัฒนาจากประเทศไทยได้เวิร์กช็อปครั้งนี้เนี่ยก็จัดมาเกือบทุกปีนะฮะก็ครั้งนี้เนี่ยเห็นจำนวนของผู้เข้าร่วมเนี่ยมากกว่า 120 คน เราได้วิทยากรระดับชั้นนำจากทางมาเลเซีย ปัจจุบันประเทศไทยมีศูนย์สัตว์ทดลองเนี่ยระดับประเทศอยู่ประมาณ 18 แห่ง แต่ว่าที่ได้มาตรฐาน OECD GLP เนี่ยมีเพียงแค่ 2 แห่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็อยู่ใน pipeline ที่จะพัฒนากลุ่มเหล่านี้ให้มีมากขึ้นครับ
ทางด้านของนายสายัน ตันพานิชรองผู้ว่าการวิจัยและพัฒนาด้านอุตสาหกรรมชีวภาพ วว ได้กล่าวว่า วว และ TCELS นะคะต่างให้ความสำคัญกับโควิด -19 และเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรบุคคล และห้องปฏิบัติการในประเทศ ให้เท่าทันต่อการเตรียมการค้นหาตัวยา วัคซีน บุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักการที่เป็นระบบคุณภาพ มีศักยภาพทั้งการวิจัยและการทดสอบวิจัยในระดับก่อนคลินิก เป็นที่ยอมรับในระดับสากล จากความร่วมมือในครั้งนี้ วว และ TCELS รวมไปถึงหน่วยงานทดสอบวิจัย ระดับก่อนคลินิกทั่วประเทศ ต้องการที่จะสร้างบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญในสายงานการทดลองในเซลล์ ในสัตว์ทดลอง งานพิษวิทยาที่สามารถรองรับการทดสอบยาวัคซีนจากทั่วโลกได้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการขับเคลื่อนงานพัฒนาที่จะยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน การทดสอบความปลอดภัยผลิตภัณฑ์ และบุคลากรเพื่อตอบสนองการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลต่อไปค่ะ
ในเรื่องของ การพัฒนายาหรือสมุนไพรหรือวัคซีนต่างๆของประเทศไทยเนี่ยครับได้ผ่านการทดสอบจากแลบ ห้องปฏิบัติการที่ได้รับมาตรฐานเรียบร้อยแล้วครับเราได้นำบุคลากร ที่ทำงานวิจัยทางด้านนี้นะครับมาร่วมอบรมในครั้งนี้ ซึ่ง บุคลากรเหล่านี้ก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันในห้องปฏิบัติการนั้นๆก็ ถ้าบุคลากรได้รับความรู้ที่ได้มาตรฐานปฏิบัติตัวได้มาตรฐานแล้วก็รวมถึง การจัดการห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานสากลแล้วเนี่ยครับก็จะทำให้
โดยการจัดงานในครั้งนี้มีพันธมิตรการวิจัยก่อนคลินิกจากทั่วประเทศกว่า 120 คน ร่วมเวิร์กช็อปเพื่อยกระดับมาตรฐานห้องปฏิบัติการทดสอบการพัฒนายาวัคซีนโควิด -19 และรองรับโรคระบาดในประเทศไทยดำเนินการจัดอบรมทางวิชาการแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษาวิจัยระดับก่อนคลินิก เภสัชกร นักพิษวิทยา นักวิทยาศาสตร์ สัตวแพทย์ เจ้าหน้าที่ดูแลการเลี้ยงและการใช้สัตว์ทดลอง นักวิจัย นิสิตนักศึกษาและผู้สนใจจากทั่วประเทศ ในหัวข้อ OECD Good Laboratory Practice หรือ GLP Workshop 2020 เพื่อยกระดับความสามารถบุคลากรและห้องปฏิบัติการ ในการทดสอบความปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ยา วัคซีน เภสัชภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เครื่องสำอาง ยาสัตว์ สารปรุงแต่งในอาหารและอาหารสัตว์ รวมถึงผลิตภัณฑ์กำจัดแมลง สารเคมีในอุตสาหกรรมหรือใช้ในครัวเรือน โดยเฉพาะการดำเนินการรองรับการทดสอบยาวัคซีนโควิด -19 ซึ่งดำเนินการภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือแลกเปลี่ยนข้อมูลการทดสอบความปลอดภัยผลิตภัณฑ์ระหว่างประเทศ OECD 36 ประเทศ และสมาชิกสมทบอีก 6 ประเทศนะครับ เป็นการให้ความรู้และพัฒนาบุคลากร โดยเฉพาะ OECD Good Laboratory Practice สร้างความสามารถตรวจทดสอบความปลอดภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพ และความสามารถในห้องปฏิบัติการตามหลักของ OECD GLP ของประเทศไทยนะครับ